เดี๋ยววันนี้มาพับผ้าโพกหัวน้องแมวแบบเกาหลีกันค่ะ อันดับแรกก็คือแบ่งผ้าเป็นสามส่วนเท่าๆกันนะคะ พับทบไปสามส่วนเลยค่ะ ต่อไปเราก็มาพันตรงปลายเข้าไปนะคะ แบบนี้นะคะ ด้านละสองทบก่อน แล้วก็หันไปทำอีกด้านหนึ่งนะคะ ด้านนี้ก็หันสองทบทำไปอีกสองทบเหมือนกันค่ะ พันเข้าไปนะคะ แล้วหลังจากนี้เราก็มาดูว่า เออ มันเข้าขนาดหัวน้องแมวได้ไหม ถ้ายังใหญ่ไปก็พันเข้าไปอีกค่ะ ด้านละทบนะคะ โอเค เราได้น่าจะพอดีแล้วนะคะ ตรงที่บริเวณใส่หัวน้องก็คือเอา คลี่ออกตรงกลางอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองใส่น้องกันเลย เดี๋ยวมาลองโคโค่กันก่อนเลยค่ะ โอ้ย ตัก เอาอะไรมาใส่โคอ่ะ โอ้ย อ๋อ อะไรเนี่ย เอาอะไรมาใส่หัวโคอีกแล้ว อ๋อ ค่อยยังชั่วหน่อย ตักนี่ชอบเอาอะไรใส่หัวโคอยู่เรื่อยเลย อะไรเนี่ยอีกแล้วเหรอ อ๋อ อะไรเนี่ย เอาอะไรมาใส่หัวโคอีกแล้วตัก พอแล้ว โคไม่เอาแล้ว อ๋อ อ๋อ อะไรเนี่ย อะไรอยู่ในหัวโค เออ ทำอะไรอีกแล้วนุช อ๋อ โอเค หลุดละ อะไรอะ อะไรอีก จะเอาอะไรอีก อ๋อ อะ อะ อีกแล้วเหรอ อ๋อย อ๋อ อะไรอ่ะ นี่ นี่แน่ นี่ หลุดเลย หลุด หลุดเลย ไม่เอาแล้ว หลุด ไม่ไหวแล้วโคไปดีกว่า อะไรอะคะ จะให้วีใส่ด้วยเหรอ อ๋อ โอ้ รู้สึกมีอะไรหนักๆ โอ้ โอ้ อ๋อ ขอหนีดีกว่า อ๋อ นุชเอาอะไรมาใส่หัวเราก็ไม่รู้อ่ะ วีก็โดนใช่ไหม น่ารำคาญเนาะ เราไปเล่นกันเถอะ วีก็ว่างั้นแหละ ไปเล่นกันดีกว่าโคโค่ ไป ไปกัน ทำอะไรโค จะทำอะไรอีก โอ้ย ใส่อยู่ได้
อะไร
ฮึบ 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 ทำอะไรอะตั๊ก โอ้อะไรอะ